เข้าใจแล้ว
มีอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
ครอบครัวของเคอร์เวยอยากมาเยี่ยมตำรวจที่บาดเจ็บนะคะ
ไม่จำเป็นมั้ง
ฉันรู้ว่าเวลานี้ขอแบบนี้มันเกินไปหน่อย แต่ฉันมาคิดว่าเบื้องหลังคดีวางระเบิดไม่ใช่แค่การทำผิดของเด็กคนหนึ่ง บางที มีสาเหตุที่ลึกกว่านั้น
สาเหตุอะไร
บนคอมพิวเตอร์ของเคอร์เวยเป็นรูปภาพคนฆ่าตัวตาย บนนั้นมีคำว่าเมืองแห่งตัณหาอยู่ด้วย
เมืองแห่งตัณหา คุณแน่ใจเหรอ
ฉันเคยเห็นรูปใบนั้น เมืองแห่งตัณหา มีความหมายแฝงไหม
คุณจำนักฆ่าคนนั้น ที่ไล่พวกเราคราวก่อนได้ไหม ในโทรศัพท์เขา ก็มีรูปศพใบหนึ่งเหมือนกัน บนนั้นก็เขียนว่าเมืองแห่งตัณหา เมืองแห่งตัณหาคือ โลกมืดที่ไร้ก้นบึ้งนะ
แล้วคุณรู้ได้ยังไง บาดแผลของคุณ เกี่ยวข้องกับมันไหม
อาจจะมั้ง เสร็จหรือยัง
เป็นแบบนี้บ่อยหรือเปล่า
ไม่บ่อยหรอกพอๆกับคุณเจอผู้ป่วยขัดขวางการรักษา
อย่างพวกเราสองคน ถ้าอยู่ด้วยกันจริงๆคงจะยากมากใช่ไหม
ไว้ลองดูก็รู้แล้ว
คุณเคยพูดแบบนี้กับครูสอนภาษาของคุณไหม
ไม่เคย
และพยาบาลที่อิสยาล่ะ
ผมไปดูผู้กองเหลาหน่อยดีกว่า
คงไม่ได้มีแค่สองคนนั้นใช่ไหม
มีแค่คุณเจ้าเหมียว
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。